ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขปู่ 38นะครับเนาะ ครับปู่38งวดสิมากะเข้านะครับเนาะเข้าตัวกลับ นะครับ เอางวดนี้ได้ตัวใดไปเบิ่งน้ำกันนะครับ FC เนาะ ครับปู่คือสิอยู่อยู่ดอกติ มากุดปูนะครับ
กราบนมัสการผม
การนมัสการครับปู่ มาตามเนาะปู่เนาะ
ตัวเก่าของงวดที่แล้วบ่ปู่ หรือตัวเก่าแบบใด
ลูก
79 69เท่านั้นแหละ
เอามาเบิ่งนั่นแหละปู่สูตรหลักสิบหลักหน่วยนะ <laughs> เออ
นี่ บน7ล่าง0
โอ้
0 7
งานศูนย์กับห้า
เอาเข้ากันทั้งล่างทั้งบนบัน 7007แล้วฉันว่าหันยังว่ามัน
ตัวสูตรก็
ครับ
เอามาเลย
บ่
ผม
7 5 7
โอ้ย
9คือเก่าเนาะ7 7 7 7 8
งานศูนย์กับห้ามันบ่ปู่ ปู่ใช้ฟังหันมาใหม่เนี่ยปู่
3
FC ของมึงเนี่ย ครับ FC มันศูนย์กับห้ามาหามาศูนย์งวดนี้เจ็ดกับสอง
หลักสิบบนตลอด สามสูตร1
โอ้
2 3
โอ้
ส่วนกัน
75บ่ปู่76
หมดเท่านั้นแล้ว
<laughs> ตอนนั้นแหละที่
เป็นอันใดแล้ว
บนบ่ปู่
มาเจ็ดแท้ได้เจ็ดได้
บน เจ็ดบ่ปู่
มันส่วนกันเจ็ดเดือนลักทิพย์มัน
โอ้
ส่วนกันเจ็ด
ชนเจ็ด เรียนเจ็ดนะปู่
7 นี่เป็นหลักใดปู่คิดว่า
ลักทิพย์เลยลักทิพย์เลย ลักทิพย์ 7 ล้านเปอร์เซ็นต์
มาปวดเลย
โอ้
โอ้
ล้านเปอร์เซ็นต์
บน เจ็ด
บนเจ็ด
ครับผม
มาหันศูนย์เห็นว่าหันศูนย์
ผม
0 7นี่ได้เจ็ด บ้านก็ลงไทยตัว7 5ส่วน7 5 7 6
ของปู่มีหนึ่งอยู่บ่ผมอยู่ใกล้มันหรือบ่มี
ฮะ
หลักหน่วยปู่มีบ่หนึ่ง
บ่มี
บอนมาชนกันมาชนกันมัน
โอ้เอาตัว
เออ
มีคู่โตนะ
ชนดิปู่ โอ
เออ
้
มันจะมาคู่โตคู่โตคู่โต
ครับ
เห็นบ่ หนึ่งนี่เนี่ยเจ็ดเนี่ยเจ็ดที่ได้
อืม
ครับ
1 7นั่นดิ
โอ
อืม
ผู้ก็ถือ1
้
7นี่เห็นบ่
ผม
หนึ่งนี่ลักทิพย์มัน
ผม
นี่ก็เจ็ดนี่ก็เจ็ดนี่ชนกันตัวเลย
เออ
อืม
บันมันก็ชน7 5 7 6 7สองโตคนอยู่นี่
เจ็ด เจ็ดสองตัวบาดนี่
ถ้าจับคู่เดี๋ยวปู่เจ็ด
นี่ก็6 7อีกแล้วอยู่นี่
เออนี่ก็หกกับเจ็ดอีก
มึงรู้เนี่ย6 7อีกแล้วอยู่ในลักที่บนอีกแล้ว
6 7 8
6 7อีกแล้วนั่นเข้าเจ็ดนั่น
อืม
นั่นล่ะเอาทั้งบนทั้งล่างอีกคือเก่าแล้ว6กับ7นี่แล้วหันคือกัน0กับ1ทั้งบน
ครับ อืม
โอ้ย นั่นแหละมาฉันเอง
เปอร์เซ็นต์ อืม
นี่เบิ่งแม่ง นี่ล่างนี่
ผม
79โลดเลยบอกกันเลย
อืม
79 78 79
ว่าให้มันได้901
นั่นแหละ
งวดนี้ได้789
นั่นแหละ
โอ
โอ้้
ว่ามันจะสูตรถือกันยังวะหมดแม่นบัดไปหมดนี่
นี่สูตรเขาเนาะ เออบาดนี้
นี่นะ นี่9เนี่ย นี่79นี่ออกน้ำไปอีกอันนี้สูตรนี่ก็ได้
อืม
นี่ก็7อีกแล้วเนี่ย
อืม
7นี่เด่นล้านเปอร์เซ็นต์ว่าแต่บนตาราง
โอ้ มาทั้งหมดทั้งรางบ่ปู่
ว่าจะหมดตาราง7
อืม ครับผม ไปวิ่งเจ็ดบนนะปูเนาะทั้งบนบนล่างนะปูเนาะ
โอ้ยบนล่างบนเจ็ด
วิ่งบนล่าง
เนี่ยตัวนี้ตัวเดียวหกตัวนี้
ครับผม
เนี่ยหกกับเจ็ดคือเก่าแม่เนี่ย
อืม
นั่นบางอย่างพุ่นอาลาด
4 5 6
อืม
เดี๋ยวอาลาด
ครับผม
เขามายังงวดนะปู
นี่แต่สูตรถือๆโอ้ยหลายหมดละ
อัดลัดโอ้ ครับ
งานบัดเนี่ย เนี่ยมันยัง167อีก เนี่ย
มีแต่6แต่7บ่ปู
เนี่ยมาเหรอ07เนี่ยมันยังตลอดคือกันนี่ก็ได้
อืม
มีแต่สูตรถือๆมาหกกับเจ็ดก็
อืม คักเด้อเบิ่งสูตรน้ำปูน่ะ ปูไว้จะได้ระบุให้เบิ่งแต่ตัวเลข <laughs> เออ
เจ็ดกับหกคือเก่าอันนี้ก็ได้
ส่วน7ส่วน6เนาะปูเนาะ
มานี่
ครับ
นี่หลักหน่วย
บน
หลักหน่วยล่าง สองสูตรหลักหน่วยล่าง
บนเฮาสิวิ่งไสวิ่งเลขหยังปู
นี่หลักหน่วยล่างเด้อ
เดี๋ยวเบิ่งหลักหน่วยกัน
ผมเบิ่งหลักหน่วยกัน
หลักหน่วยล่างทั้งสองทางเด้อ
ไสปู
ครับ
สองสูตรทั้งหลักหน่วยล่าง
อ๋อ
วันนี้ส้นอะไรปู
ว่าให้กับเก้าให้กับเก้าเห็นปะ
มี โอ้มีหนึ่งเว้ย
โอ้
นี่เด้
8013นี่บ่ผม
เอานี่แหละนี่นะ
8ส้น 8
9
ปูมักนี่แล้วใส่7
8 ชน8
9 6 9นี่แล้วมาใส่ชุดเนี่ย้
โอ ครับ
นี่มักนี่ก็แปดตัว
หนึ่งกับชนเด้อ
ครับ
สองชุดหนึ่งกับชน
นี่แล้วนี่ หลักหน่วยได้สองสูตรนี่ได้สองหลักหน่วยล่างได้นี่
ผม
เดี๋ยวปู
ครับ
มันส้น8กับ1เนาะปู
นี่
กับ0
นี่แหละนี่ตลอดเด้นี่ตลอดเด้นี่ก็ได้
ครับ
นี่หลักหน่วยสองทางนี่
ครับ
ส่วนกันนี่ นี่แหละนี่
ส้น8ส้น 1ส้น 0
ส่วนแปดส่วน นั่นแหละ
ครับ
ปูมักอีหลีมัก
เลขออก อ๋อ
7 9
เลขออก99เมื่อกี้มันก็ชนเก้า
นี่เลยเก้า
อืม
เก้าเก้าชนเก้า
ปู90นี่ปูซื้อเยอะบัดช่วย
90ดิ
90นี่แม่นนี่แม่นนี่ละ
ครับ
90มึง90ไปบลอดเด้อกับ70มัน
เออ
ออกมานี่9ที่แรกมันขึ้นมันเนาะ
ครับ
9แต่บ่ให้ปูดีใจว่าซั่น
เออ
บ้านที่ลงทุนไปบ้านเก่า
<laughs>
ปูเลยมาถือลอตเตอรี่ได้สองใบเลย
ครับผม
อืม
290นี่เด้
ครับ
ปูมัก90ถึงสิออกมันกันเย่เด้นี่
อืม
งวดนี้นี่เลยคือมักนี่69 79แล้วตัวมักกับหมู่สองตัวนี่
ครับเอาเขียนนำนี่เฮา
เลขล่างว่า
<laughs> แต่ หัวคนปู
แต่ว่าเอาบนไว้น้ำแน่ บนล่าง
เอาบน
เอาไหมปูบ่เนี่ยบนวิ่งหยังปูเมื่อกี้นี่
อะไรก็ปู
ฮะ
บน 7 ปัว
บนปูวิ่งหยัง
บนผู้เก่าเจ็ดคือเก่าแหลม
บน วิ่ง
เจ็ด
7ตัวเดียวนะผมเนาะ
โอ้ยเจ็ดตัวเดียวล้านไปเช่นพุ่นแล้ว
ผม
บนล่างแล้วนะปูเนาะ
อืม
โอ้ยบนล่างโดดเด้อเจ็ดเด้อ
มานี่จับคู่นี่ได้เอาตัวใดผมเลขบน
เรียกบน
ครับผม
มัก7 5น้ำเลย
7หาครับ7หยังปู
7 5ได้ตัวนึงนะ
ผมสิเขียนไว้สิไปอ่านให้พี่น้อง FC ฟังครับ
จับคู่แม่นๆคือมือหนึ่งเนาะปูเนาะ <laughs>
โอ้ย
70เหรอ
7 5 7
พุ่น
ลงขีดลักหน่วยอยู่เด้
ฮะ
เด็กลงขีดลักหน่วยอยู่
ครับผม
เลขลงขีดลักหน่วยมันเป็นขีดเป็นขีด
โอ้ ลักหน่วยขีกที่ปู
นี่เด้ ขัดสูตรมันจะตีลงขีดก็ลงขีดลงขีดหลด
ครับ
ก็ลงคู่ก็เป็นคู่
ครับผม
ลงถูกลักหน่วยมันนะ
ครับผม เอางวดนี้ปูเพิ่มตัวใดเนี่ยปู ปูเพิ่มตัวใดนะ
ว่าไม่ลอกยังเขียนบ่เป็นเลยเดี๋ยวนี้
ปู
โอ้ย
69 79นี่
นี่แหละ
ครับผม6979เพิ่มตัวใดอีกปู
ฮะ
บนล่าง
โอ้ล่างสิ
6 9
ครับผม
7 9
เอาปูให้วิ่ง6กับ7เด่นที่7 6 9 7 9นะพี่น้องพี่ครับผมบนล่างแต่ว่าปูสิเพิ่ม
โอ้ยเอาไรเอาเท่านั้นไป
วิ่งล่างก็7
หืม
เอาอีก
คือเก่าสิปู่
เอาสามเท่านั้นตัวนั้นใส่อีก7 3
7 3
73หรอปู
เท่านั้นเพิ่มเท่านั้นเอาหลายตัวเลย
เพิ่มอีก73นะปูเนาะ
7 3
เอา
7 3 7 5
73โอ้ปากกาก็ได้พี่น้องพี่ผม75เอาเพิ่มอีกเป็น4ตัว
เท่านั้นละเอาเท่านั้นละให้มากก็ได้
ครับ
แต่ตัวเน้นที่สุดคือ69กับ79นะพ่อปูเนาะ
ที่ว่า6 6กับ7ที่ล้านเปอร์เซ็นต์เด้อมีสูตรที่ว่าเท่าไหร่ลงตั้ง6กับ7ปัด
โอ้
กับ
นี่
โอ
ทั้งวิ่
ผมโอ้ทุกสู้ตรชนกันที่ 7
โอ้ย
6กับ
6 กับ
บัด
7
7
อะไรผลมันไม่น้อยสูตรเด้
งบนล่างนี่6กับ 7เลยมาปู่
มันไม่น้อยไปผล
ไอ้ปู
ครับผม
หลายสูตรเด้
อันปู FC วันจะได้สูตรน้ำปูนะว่าซั่นปู38แบบ
มันหลาย
ฮะ
ปวดพวกยังมีแต่6 กับ7บุ้ง
โอ้ย เออพูดน่ะ
บ่ใช่กระตำ
บ่ได้เด้อ FC เด้อปูนมวยเบิ่นผู้ใดนะ
ชุดบัด ดิผล
มันหลายโพดปูว่า
<laughs> หลายคน
ญาติ FC ปวดหัว
มันหลายแห้งพวก
อืม
ให้จับเอาก็จับเอาหลดผู้ให้6กับ7เท่านั้นบนล่าง
ครับ
ครับผม
6กับ7บนล่าง
ลักสิบอีกซ้ำ
รักสิบอีก
หลัก 10
เอ้ยลักสิบอีกซ้ำ7 ล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้จะดันมาเชิญปูว่ะ
ครับผม ถ้ามา7ก็จะมี79
อืม
73 75 เนาะปูเนาะ
นั่นละไทยรอดไปที่บักรูดก็รูดรอด7บน
อืม
ครับผม
ครับ
7บน
เอาแตะเก็ตศูนย์หนดบ่ปูเนาะ
เออไปเลยเด้อ
รูดแตะ 70ลงไปเนาะ
อืม
นี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อ
เลยครับปู
ครับผม
นี่เดี๋ยวนี้0นี่มันก็ออก05แม่นบ่ล่ะ9เห็นบ่ ออก94เห็นบ่
อืม
นี่เห็นบ่ตลอดเด้อ
ครับ
นี่ดีบ่หัน0นี่มันก็ออก07
ครับ
7นี่หัวนี่ล้านเปอร์เซ็นต์
อืมส่วน7อีกเนาะปูเนาะ อันนี้0กับ 5 อันนั้น0กับ 1อันนี้7 กับ2 อันนั้น7กับ8
ศูนย์ว่าหันเฮ็ดบ่หัน ผู้ว่าไปบ่รอด นั่นล่ะ
อืม
7ล้านเปอร์เซ็นต์หลักสิบ
ครับ
รู้เรื่องหนึ่งเห็นบ่1 3เทียบบ่บ่เพียงใดสั่นนั่น1นั่น 1 9
อื ม
1 1 1 1 1 7
ครับ ครับ
5 5 2
ครับ
เพียงใด 7
7 7 3
7 3 0 0 7 7
บ่78ก็77เนาะปู่
โอ้เจ็ดหยุดสุดอยู่เจ็ด
เนาะปู่ แสดงว่ามีโอกาสเป็น77กับ78ได้ตัวนี้
ได้แล้วนี่เด้
ผม
ล้านเปอร์เซ็นต์7หลัก10บน
ครับผมโอ้ปูฟัน
ขออนุญาตเขียน
มั่นใจนะครับเนาะ
โอ้ปูฟันล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องที่ผม
เพิ่มมันก็น่า 77 78นี่
6กับ7ล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องที่ครับผม
เขาจะ ไปปูเพิ่นบ่ได้บอก
เอาแคปหน้าจอไว้ครับผม
เนี่ย ที่แยกไว้อยู่
ปูก็หายไปแล้ว
เครื่องล่างเครื่องบนมึงนี่นะ
ครับผม
นี่ออกน้ำกันกัน7 9นี่
ครับเอา
อันนี
ล่างล่าง้
เบิ้ง้
เลขล่างของปู
ล่างเด้นี่ มึงยังกับมา 7คือเก่าเด้นี่
789
โอ้ล่างกันมาเก็บให้เก่าหนปูเอาเบิ่งบ่ทันเบิ่งกันบ่ทันเด้อพี่น้องที่ครับผม
นั่นเดี๋ยว
<laughs>
เอาเบิ่งบ่ทันเด้อบ่ปูเด้อ
เออ
เดี๋ยวสุดปัดสุดปัด
โอ้สุดปัดเลย
จุดปัดเนาะปูเนาะน่าเห็นบ่
เออเออ
ปูดึงขึ้นไปแล้วพี่น้อง
เออ
FC ครับผมเอา
เออ ญาติเห็นสูตรน้ำปูแล้วดึงไปไว้เด้
ครับผม เอาตัวที่ปูเน้นให้ก็แล้วกัน
พูดได้สุดปัดคือกัน
<laughs> โอ้ปู
นั่งยังนั่งเฮ็ดแต่เลขเนาะ
ครับผม
<laughs>
ปู บ่เฮ็ดเองเนาะปูเนาะ
กูบ่เฮ็ดหยังเนาะ
คำนวณตัวเลขอย่างเดียว
คำนวณแต่เลข
โอ้ยเอา
รับตาลงกับภาวนา
เออ
งวดนี้ปูมั่นใจว่า6กับ7มาล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นพี่น้อง
เลขด้วย
ใคร
เจ็ด
ถ้าบ่ติด
บ่ซื้อติด 6กับ7บ่ถือเลขเลย
ครับผม ถ้าไม่มี6กับ
ทั้งบนทั้งล่างเด้
ทั้งหมดทั้งล่าง
7 บ่ถูกเนาะปูเนาะ
บ่
ครับผม
โอ้ยบอก
อ่ะ ฉะนั้นพี่เราแคปหน้าจอไว้
ครับปูระบบ
แล้วก็ฟังจากปากปูครับผม
มันนะครับ FC เนาะ ปูมั่นใจคักคำนวณนี่
ครับผม
มึงรู้เหรอสุดใดกันสุดปัดสุดปัด
สุดปัด สุดปัดกับบ่ได้เห็นได้เห็นนี่
ยังปุ่นยังปุ่นเหรอมึงในสุด
แวบละแวบไปแวบมา
แหมเสี้ยนแต้มนั่งอยู่นี่ยันจำสูตรได้
เออ
สุดปัด
ไอ้เบิ่งโดนบ่ได้
เออ เบิ่งด่วนบ่ได้ชื่อเอา
เออ
นั่นแหละเสี่ยวเด้อ
เออ ครับ
ปูเด่นเด่นให้ไปที่วิ่งกับวิ่งบนเด้อ7เด้อ
ครับผม
ครับผม
คักก็มูแห้ง7
ครับผมโอ้วิ่งถ้าวิ่งวิ่งเจ็ดบ่ปู
วิ่งล้านเปอร์เซ็นต์เลยไปที่มักบน7
อืม
ครับผม
ครับผม เอาพี่น้อง FC ครับผม
วงกลมเลขเจ็ดไว้นะ
ปูมั่นใจ7ตัวเดียวแข็งๆพี่น้องที่ครับผม
เออ ครับผมก็
ล้านเปอร์เซ็นต์ งวดนี้ถ้าผู้ใดซื้อบ่ติด7 6กับ7บนล่าง บ่ถูกปูวางสิ
บ่ถึงเลย
ครับผมอ่ะกราบนมัสการครับผม
ครับครับการนมัสการครับปู
จะเล่นพรโชคดี
ครับผม
ครับผม
ครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับสำหรับเลขของปู38นะครับเนาะครับเลข
ปิดแล้วบ่
คิดแล้ว
วิ่งของปูเพิ่นก็วิ่งมาที่7ครับพี่น้องครับ
เอา FC แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อคันบ่มักตัวปูจับคู่เฮาก็สามารถไปจับตัวกับตัวใหม่ได้
ปูรับประกัน พี่น้อง ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม
ครับปูเพิ่น ใส่ปากกาแดงๆ เดี๋ยวพอเตรียมวงกลม
หลักร้อยมัน7 8 9ได้ไปสิหาไทยเก่าไปไทยได้7 8 9หลักร้อย
เอานี่
ว่าหันคือกันว่าหันก็มาเก่า
ปูนี่ฟันธงเจ็ด
ครับผม
เจ็ดนี่ปูว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่น
789หลักร้อย
หลักร้อยเด้อ7 8 9ไปเจ็บมักดูเด้อกัน
ครับเอา
ใส่เด้อเรียกปูเด้อ
โซกันมากันหน่อย FC เนาะกับปู 38เด้อครับเด้อ
7 8 9หลักร้อยว่าหันก็มาเก่า
ครับผม
ส่วนจับคู่ก็มี69 79 73 75ครับ
เขียนใส่ข้าเจ้าเนี่ยเรียกหลักร้อยมัน7
สุดท้าย
8 9ไปสิมักจะเรียก
789 โอ้
เห็นไหมอีปู
เขียนหลักร้อยกัน
อ้าว
FC
มันยังสามตัว
หลักสิบมันนั่นมีเลขหยังแน่กับปู่
หลักร้อย
หลักสิบเมื่อกี้นี่หลักสิบมีหยังแน่ปู่เมื่อกี้
โอ้โห 6 กับ 7เท่านั้นละ
หกกับเจ็ดเจ็ดกับหก
เจ็ด 8
หลักสิบ
9ครับนี่คือหลักร้อย
อ่ะนี่คือหลักร้อย
หลักหน่วยปู่
เอาโซกันมันกันนะครับเด้อ FC งวดนี้กับปู38นะครับเนาะแต่มาติดตามแล้วครับสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับเนาะเอาไว้พอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ผู้เดียวเท่าไหร่ให้ห่างกว่าหมู่เลยร่อง